สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมาแล้วครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับประจำวันที่ 13นะครับเนาะวันที่ 13 กันยายนครับ ก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อครับครับเป็นของปู่ขุนครับ เป็นลาวพัฒนาปู่ขุนนะครับเนาะครับ เอามาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับ เข้ามาเบิ่ง งวดที่แล้วก่อนครับงวดวันที่ 11นะครับ วันพุธที่ 11 กันยาครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนบนรางงวดที่แล้วครับ 034678 ครับ มาอยู่ครับ เลขวินของเพิ่นครับ เลขวินของเพิ่นก็มา0มี6มี7อยู่ครับ6กับ7ก็ติดๆกันล่ะครับ ครับอันนี้เป็นเลขวินของเพิ่นครับ เขาวินเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขวิ่งลูดก็หลุดไปครับเพิ่นให้8งวดที่แล้วเพิ่นให้8กับ3กลมเด่น8แหละครับ จับคู่มากับ0 08เลขที่ออกงวดที่แล้ว เลขที่ออกงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับเป็น0 06 6 7นะครับ0677อีก2ตัวก็78แหละครับ78นะครับเนาะครับ กับ0เลข4ตัวกับ0667ครับ อันนี้เป็นเลข4ตัว ครับเพิ่นให้มากับ08 37 47 63 74 83หลุดครับจับคู่เนาะครับเนาะครับเลขวินเลขจับคู่เพิ่นกับว่าเขา3ตัวที่นี่3ตัว083 683 863ก็หลุดกระพาดไปเนาะครับเนาะเอาเพิ่นก็ว่าอยู่ครับ สำหรับเลขวินเพิ่น เลขวินเพิ่นมางามครับสุดนี้ครับมางามเนาะครับเนาะครับเอาเข้าไปเบิ่งต่อ ไปเลยเนาะครับเนาะกับสำหรับวันศุกร์ เป็นงวดประจำวันศุกร์ล่ะครับวันศุกร์ที่13ครับ เป็นวันศุกร์นะครับเด้อมื้อนี้ครับเป็นวันศุกร์นะครับเนาะลาวพัฒนาของปู่ขุน ถือว่าโอเคปู่ขุนมาดีครับชุดที่แล้วปู่ขุนมาดีครับ การลาวพัฒนานะครับเนาะลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ประจำวันที่ 13 13 นะครับเด้อครับ 13 กันยายนครับ 13 กันยาครับ บนล่างครับ เลขบนล่าง บนล่างปู่ สำหรับเลขบนล่างของปู่ ปู่ให้ไปที่ 1 เลขวินครับ เลขวิน 1 4 5 6 8 9 ครับ 1 4 5 6 7 บ่มี 7 บ่มี มี 8 กับ 9 ครับ เอาเลขวิ่ง สำหรับเลขวิ่งปู่ครับที่นี่ครับ เลขรูดปู่ครับ รูดไปที่ 9 กับ 6 ครับ 9 และ 6 9 กับ 6 9 กับ 6 จับคู่ครับ เลขจับคู่ของปู่ มีหกคู่ครับ สำหรับเลขจับคู่ของปู่มีหกคู่ ก็มี 14 14 57 57 61 เหรอครับ 61 เด้อครับเด้อครับ 61 ก็มี 61 64 64 64 84 84 ตัวสุดท้ายก็ 96 แล้วครับ ของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เอานี่ครับ อันนี้เป็นเลขจับคู่ของปู่ เลขสามตัว เลขจับคู่ของปู่สามตัว สำหรับเลขสามตัวปู่ให้มาที่ ให้ไปที่ห้าหลายห้าครับ เอาเพิ่นจับคู่มาสี่คู่ มีสี่คู่สี่หางเนาะครับเนาะ ครับ สี่คู่สี่หาง ครับ สี่คู่เหรอครับ มีอยู่สี่คู่สี่หางด้วยกันครับ เอาเลขสามตัวครับ 5 5 5 5 5 9 5 5 9 5 9 6 4 6 1 อันนี้เป็นเลข 3 ตัว 6 6 1 4 6 1 4 3 ตัวครับ เลข 3 ตัวมีอยู่ 4 หางด้วยกันครับ 559 นะครับเด้อ 559 ตัวนี้ ครับ เลข 4 ตัวครับ ที่ตัวเพิ่นก็ให้มาครับ ให้มา 3 หาง ครับ ให้มา 4 1 ให้ปู่จับคู่มาให้ 6 1 9 6 แล้วก็ 1 4 9 6 โอ้ ลง 6 อย่างเดียว เลข 6 นะครับนี่ ครับ 5 9 9 6 5 9 9 6 ครับ เลข 4 ตัวครับ ครับ อันนี้เป็นของปู่ขุนครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ สำหรับของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ลาวพัฒนาครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ ปู่กลมไปที่ตัวใดแน่ครับ งวดวันที่ 13 บนล่าง เลขวิน เลขวินปู่ ปู่รูดไปที่ 9 กับ 6 กลมเด่น 6 นะครับเด้อครับ ไปที่ 6 ครับ พวกนี้ปู่ก็ว่าร่องเนาะครับเนาะ เป็นร่อง ร่อง ร่อง 6 4 ก็ร่อง ร่องหมดอยู่นี่ กลมเด่นตัวเดียวครับ กลมเด่น 96 ครับ กลมเด่น 96 ของปู่ เลข 3 ตัวที่นี่กลมเด่นไปที่ 559 596 กลมเด่นไป 2 ตัวครับ ปู่ขุนนะครับเด้อครับ ปู่ขุน ปู่ขุนพารวยครับ ครับนี่ครับงามๆสำหรับตัวเลขเอามาตอนมาฝากนะครับเด้อครับพิจารณาสำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับพานนะครับเด้อครับเอา ชุดนี้เป็น ของปูขุนครับ ปูขุนพารวยครับงามๆเนาะครับเนาะครับ เลขวิ่นปู1 4 1 4 5 6 8 9ลูดไปที่9กับ6ครับกลมเด่น6นะครับเนาะครับ เลข จับคู่2ตัว ครับกลมเด่นไปที่96นะครับ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับมือแรกนะครับเนาะครับพี่ ปูคุณเอามาตอนมาฝากครับสำหรับตัวเลขครับ เป็นลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ ครับพิจารณาเบิ้งครับสำหรับตัวเลขมีเขามีรุดเป็นของธรรมดาครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ